อันนี้ของเฌอแตม อันนี้ของกระต่ายอะ
เฌอแตมมันของกระต่ายทั้งสองอันนั่นแหละเฌอแตมกินของกระต่ายได้ยังไงเนี่ย
นะ
แชมเปญกล้วยวันนี้ขนมกลางวันเป็นกล้วยนะคะแชมเปญไม่กินเหรอลูก
มันไม่อยากกินแม่
จริงเหรอพี่เฌอแตมจะแอะ
แต่ฉันอยากกิน
กินไม่ได้เฌอแตม ออกมาดูดีนะอ้าปากอยู่ไหน งางาไปกินขนมคนสิจะมาแย่งขนมกระต่ายได้ยังไง
แชมเปญอยากกินไหม
ไปกินแล้วแหละอ้าวกินแล้ว อร่อยใช่ไหมพี่เฌอแตมก็ถึงอยากกินเนี่ย กินอีกไหมคะ โอ๊ยไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้วลูก วางไว้ดูกัดกินแม่แทนจะทำยังไงเลยเฌอแตม
มันเป็นไม่กินแม่
หรอหรือจะอิ่มเพราะวันนี้แม่ให้ย่าเยอะเลยนะ
กินไหมอันจีดี
ดูสิตัวอ้วนใหญ่ขึ้นมาเร็วเร็วหยุดนะ ชิ้นนั้นไม่ต้องให้กระต่ายกินแล้วนะเอาไปทิ้งเลยอืมแชมเปญดูสิตัวเร็วเร็วแป๊บเดียวอะตัวอ้วนบุ๊บบับบุ๊บบับนี่เฌอแตมรู้ไหมวันก่อนบ้านคุณตามีงูเหลือมตัวใหญ่มากเข้ามาในบ้านคุณตา
เหรอคะ
ใช่อะสิกินแมวคุณยายไปทั้งตัวเลย
จริงเหรอคะแม่แล้วมันจะเข้าบ้านเราไหมคะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเฌอแตมเฌอแตมห้ามเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เด็ดขาดเลยนะเพราะถ้าเกิดเขามานะแง่มแชมเปญแน่นอนยิ่งอ้วนๆน่ากินอย่างนี้นะเสร็จแน่
อุ้ยตายเมื่อกี้ฉันเพิ่งออกไปเล่นหน้าบ้านฉันไม่รู้ว่าฉันเปิดบ้านทิ้งไว้หรือเปล่านะคะแม่
จริงเหรองั้นรีบไปดูเลยไปเร็วแล้วรีบไปปิดบ้านเดี๋ยวแม่เอากระต่ายเก็บเข้ากรงแล้วเราไปตูประตูบ้านกันดีกว่าไปเร็วๆไปแชมเปญเข้าบ้านอยู่ตรงนี้นะแชมเปญอยู่ตรงนี้นะแม่ไปดูประตูบ้านให้ก่อนนะโอ้ยไม่ได้แล้วไปเร็ว
โอ้โห กระต่ายตัวอ้วนอ้วนน่ากินชะมัดเลย ทำไงถึงจะได้กินกระต่ายเนี่ย
ดูสิเปิดประตูทิ้งไว้จริงๆด้วยเฌอแตมดีนะที่เรานึกกันได้ก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นงูเข้ามานะจับกระต่ายเรากินแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ แม่คะ
หืม
ได้เสียง นะคะได้ไหม แม่คะกูกำลังกินกระต่ายแล้ว
แชมเปญทำไงดีอะแชมเปญจะโดนกินแล้ว ใช่เฌอแตมเข้าไปเร็วไปจับงูไปช่วยแชมเปญออกมาแล้ว
จะไม่ไป จะทำกลัว
กลัวอะไรงูตัวเล็กกว่าเฌอแตมตั้งเยอะ
นั่น แม่
ฮะ
ฉันตัวเล็กกว่าแม่แม่ตัวใหญ่กว่ากู
ไม่เอาแม่กลัวแม่อ้วนเดี๋ยวงูเห็นแล้วอยากกินแม่ดูสิจะกินแชมเปญแล้วเนี่ยฉันจะไปจับ
ไม่แม่ได้แค่เอาไปจับ
แชม แชมเปญหนีจนกลัวเข้าไปในถ้ำแล้วเห็นไหมเร็วสิ แม่กลัว
มนุษย์มาเถียงอะไรกันตรงนี้หนวกหู ฉันจะกินกระต่ายเฮ้ยเลื้อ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 ยเข้าไปกินเลื้อยเลื้อย
กินลูกใช่ไหม
ไม่ไม่เออกินหญ้าไหม
เอาออกกินหญ้าไหมงูกินหญ้า
หญ้า งูที่ไหนกันจะกินหญ้าล่ะฮะ
ถอยออกมาฉันเต้นถอยออกมา
มาจก จกกูจะจกแล้วจก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขอกัดขาตะทีสิ
ช่วยด้วยเฌอแตมไปหาอาวุธมาเร็วหาอาวุธมาเร็วเร็ว
โอ้ย มนุษย์ มนุษย์หายไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอ้ยจะกินแทนกระต่ายเลย
ไปกันสักที กลับไปกินกระต่ายต่อดีกว่า
มาแล้วมาแล้วอาวุธพร้อมแล้วเสร็จฉันแน่เจ้างู
ฮะแม่มันเข้าไปในกรงแชมเปญแล้วค่ะดูสิแชมเปญกลัวจนตัวสั่นเลยค่ะแม่
เฮ้ยแชมเปญแชมเปญใจเย็นนะลูกเดี๋ยวแม่ช่วยเองอันตรายเนี่ยใกล้งูขนาดนี้เฌอแตมเราคีบแชมเปญออกมาดีกว่าไหมแชมเปญมาออกมากับแม่มาลูกมามาหนีงูกันเร็วลูกออกมามาออกมาลูกมาออกมามาโอ้ยแชมเปญออกมาออกมาโอ้ยไม่ใช่สิลูกไม่ใช่การโอ้ยแชมเปญ
โอ้ยเราก็ต้องเอางูออกมาสิคะแม่เราเปลี่ยนกันเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอางูมาค่ะแม่
โอ้ยเฌอแตมสู้ๆจับได้แล้วจับได้แล้ว
โอ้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 มนุษย์โอ้มนุษย์ มนุษย์ขีบคอฉันโอ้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 ย
ออกมา ออกมา
ทำไมถึงไม่ออกอะคะ
นี่พวกแกกำลังจะทำอะไรฉันเนี่ยฮะแกไม่เห็นแล้วว่าซี่กรงมันอันเล็กนิดเดียวแล้วตัวฉันใหญ่ขนาดไหนโอ้ย
เอาตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยกระต่ายเหยียบหัวอีก โอ้ โอ้ยโอ้ยหัวฉันหัวฉันโนไปหมดแล้วโอ้ย
เฌอแตมอาวุธก็ขนาดนี้ยังจะออกมาไม่ได้อีก
เดี๋ยวฉันทำได้ค่ะ
เนี่ยถอยมาตั้งหลักก่อนถอยมาตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเกิดมันตวัดมาละเฌอแตมนะเฌอแตมโดนกินแทนนะ
ว้ายกระต่ายกระต่ายกินกันแม่กระต่ายมันกัดหางกูค่ะแม่
ไอ้อย่าอย่าลูกเดี๋ยวงูโกรธ
โอ้ยกระต่ายกัดหางฉันกระต่ายกัดหางฉัน
โอ้ยเฌอแตมไม่ได้เรื่องเลยเอาอาวุธมาแม่จัดการเองเฌอแตมถือนี้ไว้นะเดี๋ยวแม่หนีบโยนขึ้นมาเฌอแตมเอาห่วงนี้รับเลยรับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปส่งตำรวจเลยเสร็จฉันแน่เจ้างูนี่แน่
เอ้ยโอ้โอ้โอ้เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัดฉันโอ้โอ้คอฉันเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเสร็จแน่เสร็จแน่เฌอแตมไปเอาตะข่ายมาสิรับนะเดี๋ยวแม่จะโยนไป
โอ้ ย
ไอ้ซาวี
หนึ่ง
โยนโยน
สอง สามฟิว
อ้างูละงูละ ช่วยฉันด้วยแม่ ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนเงียบเงียบ ช่วยฉันหน่อย
ไม่เอาไม่กลัว
ช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อย
ไม่กลัวงู
ด้วยด้วย โอ๊ยแม่อย่าหลงค่ะกูจะโชกฉันแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ตายแล้วลูกฉันหยุดนะหยุดนะหยุดทำลูกฉันนะงูปราบงูต้องใช้มะนาวมะนาวมะนาว
โอ๊ยแม่ทำอะไรคะเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ
มาแล้วมาแล้วเฌอแตมมาแล้วมะนาวมาแล้ว
มันต้องใช้ลูกมะนาวไม่ใช่เหรอคะแม่
โอ้ยเฮ้ยเหมือนกันนั่นแหละก็มะนาวเป็นลูกบ้านเราไม่มีเรามีแต่มะนาวสำเร็จเอาเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวฉันจะทำต้มยำงูนี่แน่นี่แน่จงหยุดอย่ากัดลูกฉันนะ
โอ้ยไม่รันแล้วไม่รันแล้วหนีดีกว่า
โอ้ยมึนมึนไหนใครใหญ่คนแม่ใช่ไหมพุ่งชกเลย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยงูไล่โอ้ยงูไล่เฮ้ยอย่านะอย่านะหยุดไปฉันนะปล่อยฉันนะอ้ายฉันนะฉันจะอ้าย ฉันไม่เอามะนาวใส่เธอแล้วปล่อยนะปล่อยนะเฮ้ยมันจะฉกแม่แล้วมันจะฉกแม่แล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ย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 ปล่อยฉันปล่อยฉันโอ้ย
แม่แม่แม่เดี๋ยวฉันช่วยแม่เองค่ะ
อุ้ยนึกออกแล้วเฌอแตมโอ้ยโอ้ยงูกลัวแป้งโอ้ยโอ้ยเฌอแตมไปเอาแป้งมาไปเอาแป้งมาโอ้ย
แป้งเหรอคะแป้งเหรอคะได้แล้วค่ะแป้งทำอะไรเหรอคะ
เอาร้อยใส่งูเลยเฌอแตมเร็ว เร็ว
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรแล้วโอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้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 
แม่รอดแล้วเฌอแตมได้ผลได้ผลงูกลัวแป้งจริงด้วยงูกลัวแป้ง
แม่แม่งูไปแล้วไปดูแชมเปญสิว่าปลอดภัยไหม
แชมเปญแชมเปญเป็นไงบ้างลูกแชมเปญ
แชมเปญอยู่ไหน
เฮ้ยแชมเปญ
แชมเปญโดนงูกินไปแล้ว
อ้าวแชมเปญไม่อยู่โดนงูกินไปแล้วเฌอแตมไปลากงูตัวนั้นกลับมาเอามาผ่าท้องแล้ว
นั่นไงแม่งูมาช่วยกันจับเร็วงูจะไปไหน
กลับมาเอาแชมเปญคืนมา ไปเร็วเฌอแตมไปเอามีดมาเลยไปเอามีดผ่าท้องได้ช่วยแชมเปญออกมา
โอ้ฉันฉันไม่ได้กินฉันไม่ได้กินแชมเปญฉันไม่ได้กินกระต่ายโอ้โอ้โอ้อย่าทำฉันเลยนะอย่าทำฉันเลย
ไม่จริงเธอไม่กินแล้วกระต่ายฉันจะหายไปไหนนู่นไม่เหลือแล้วกระต่ายไม่อยู่แล้วเนี่ยพุงอ้วนๆเนี่ยกินกระต่ายฉันไปใช่ไหม
โอ้ยอย่าทำฉันอย่าทำฉัน
ผ่าเลยเฌอแตมเร็วแม่จับให้เร็วผ่าเลย
โอ้ โอ้ยเจ็บเหลือเกินเพราะฉันไม่ได้กินไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อหรอกเฌอแตมควักท้องดูสิมีอะไรบ้าง
เฮ้อเพ้อเพ้อเพ้อมันอีอีอยู่เนี่ย
แชมเปญแชมเปญ ฮะ
เป็ด เป็ดกากกาก
เออเป็ด ฉันกินไปเมื่อวันก่อนโอ้
มัน
โอ้ย
ยฉันไม่ได้กินกระต่ายบอกแล้ว
มีอีกค่ะ
โอ้ยเจะเป็ดสามพี่น้องน่าสงสารเฌอแตมเดี๋ยวเราไปปล่อยนะรอดแล้วรอดแล้ว
อุ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งค่ะ
มีอีกเหรอนี่ไงเจอแล้วแชมเปญควักมาเลย
เออเออเหมือนแชมเปญอุ้ย
ฮะ
กระรอกนี่ฉันกินไปเมื่อเดือนก่อนโอ
มันยังไม่ย่อยอีกเหร้อ
ย บอกแล้วไม่มีกระต่าย
โอ้ย เฮ้ยกระรอกน้อยรอดแล้วนะลูกไปทีหลังระวังงูดีนะไปวิ่งบนต้นไม้หนีงูไกลๆนะไป
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
แข็งแข็งมากเลยค่ะ
โอ้ยแชมเปญแน่ๆแล้ว
โอ้ยมันไม่ใช่กระต่าย
ฮะ ฮะ ลูกกวาง
ลูกกวางอันนี้ฉันกินไปเมื่อปีก่อนโอ้ยยังอยู่เป็นตัวอย่างนี้อีกเหรอ
มันยังไม่ย่อย
โอ้ย
โอ้ย ฉันบอกแล้วว่าไม่มีกระต่ายไม่เชื่อเย็บท้องให้ฉันด้วยนะ
ยังยังยังมีอีก
โอ้โอ้มีอีกเหรอนี่จะเอาจะเอามาให้หมดไส้หมดพุงเลยใช่ไหมเนี่ย
โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ หมา
หมา
หมาโอ้หมาหมานี่มันเข้ามาอยู่ในท้องฉันเองฉันไม่ได้กิน
โอ้ยดูสิ
ไม่ได้กินจริงๆนะ
หมาน้อยๆแต่แบบๆก็กินใจร้ายจริงๆเลย
โอ้ย ไอตัวนี้มันมายังไงเนี่ยฉันไม่ได้กินมาเองนะชัดเลย
เฌอแตมหาต่อหาแชมเปญ
ไม่มีแล้วหมดแล้วเย็บท้องให้ฉันด้วยนะฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้กินกระต่าย
ไม่มีไม่มีแล้ว เย็บก็ได้
แล้วแชมเปญจะหายไปไหนฮะนี่หรือว่าเธอกินไปแล้วเออมาแล้วฮะ
ไม่ได้กินบอกแล้วว่าไม่ได้กิน
โอ๊ย นี่แม่ อุ้ยแม่คะนั่นอะไรคะใต้เก้าอี้
แชมเปญนี่มันแชมเปญนี่เฌอแตม
งูฉันจะเย็บท้องให้เธอแล้วนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้กินดูสิกระต่ายเธอไปวิ่งเล่นนอกกรงอ่ะ
เย็บ เงียบเงียบฉันจะเย็บเธอแล้ว
เออเย็บท้องให้ฉันด้วยแล้วไปเอากระต่ายฉันจะไปแล้วฉันไม่อยู่แล้ว
เย็บ เย็บ
เดี๋ยวฉันจะเย็บท้องให้แต่ต่อไปเนี้ยห้ามกินสัตว์อะไรแล้วนะให้กินได้แต่พืชเป็นงูมังสวิรัติไปเลย
โอ้ก็ได้ก็ได้ฉันจะเป็นงูมังสวิรัติฉันจะไม่กินอะไรแล้วโอ้ยไม่น่าเข้าบ้านนี้เลยบุ๊บบุ๊บ
เย็บเย็บปากด้วยหยุดพูด หยุดพูด
เย็บเย็บปอกด้วยเหรอโอ้
หยุดจะได้ไม่ต้องกินอะไรเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเขาตายเย็บปากไม่ได้
กินลิ้นไง
โอ้
ฮะไม่ต้องเย็บปากปล่อยไปปล่อยไปไป
อ่ะงั้นแหละ
ไป ไปแล้วนะไปแล้วนะฉันไม่อยู่แล้วโอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า
ออกไป
โอ้แชมเปญขอโทษนะต่อไปนี้แม่จะดูแลอย่างดีเลยแม่จะไม่ปล่อยให้งูเข้ามาในบ้านแล้วแล้วนะตกใจหมดเลยสิลูกมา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 กินขนมมากินขนมปลอบใจหน่อยนะลูก
มนุษย์มีอะไรเหรอ โอ้ยโอ้ยมนุษย์โอ้ยมนุษย์โอ้ยมนุษย์ มนุษย์โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ทำไมมนุษย์ใจร้ายอย่างนี้
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ